เนี่ยค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ
Prawns, mushroom.
ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาลวกเส้นกันก่อนนะคะ ใช้เวลาลวกเส้นประมาณ สิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ
Boil for about five ten minutes. You can show that.
ใส่หอมลงไปผัดนะคะเพื่อนๆ
ต้มเส้นพาสต้านะคะ เราจะต้มให้ให้สุกเลยนะคะเพื่อนๆ หอม หอมแดงนะคะ มี่จะใช้หอมแดงแล้วก็เอามาเจียวก่อนเนาะให้มันหอม ให้ มีรสชาติที่หอม
Not done yet. Yeah.
ได้หรือยังยังใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวต้มต่อสักห้านาทีนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไปผัดเลย อิตาเลียนเหรอปะ
Italian pasta with prawn, mushroom, pesto, uh, and uh, carrots, and Thai yellow paste.
คือก็จะใส่พริกแกงแบบไทยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะละลายน้ำเนาะ แล้วเดี๋ยวจะใส่ลงไป จะชอบแบบว่าให้มันมีรสชาติแบบไทยๆนิดนึงนะคะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ป๊าป๊าทำพาสต้าให้กินนะคะ เมนูที่ที่อร่อยนะคะ ป๊าป๊าก็ทำเมนูเมนูนี้อร่อยเหมือนกันนะคะ
Take from the hot water out and put cold water.
ต้องเอามาล้างน้ำเย็นนะคะ
Uh, I'm gonna put two spoons of this pesto.
เอาพาสโต้นะคะ
Uh, this is how it looks.
ค่ะ
Green is mint and uh, olive oil and uh, like this.
ค่ะ
So one, Two. And put this one also. This is another red pesto. The other one was green. This is red.
ค่ะ อันนั้นเมื่อกี้สีเขียวนะคะ พาสต้าสีเขียว เป็นเหมือนคล้ายๆแกงเขียวหวานบ้านเราเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้สีแดงนะคะ เพสโต้สีแดงแล้วก็เพสโต้สีเขียว
Italian, Italian, Italian sauce.
แฟนบอกว่าอิตาเลียนซอสนะคะ
Mix it together. And this is the, uh, Thai
แล้วแล้วอันนี้ก็จะเป็นพริกแกงแดงของไทยนะคะ
red.
เพิ่มความเผ็ดจัดจ้านลงไปนะคะ
We put that in.
ก็ใส่ลงไปเลย
And put the fire up.
แล้วใส่เห็ดลงไปนะคะ
Slowly fire. Put in the prawns.
แล้วก็ใส่กุ้งลงไปผัดนะคะ กุ้งนี้จะเป็นกุ้งแช่แข็งนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ
Let it cook.
เดี๋ยวรอให้สุกนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ ใส่รสดีลงไปนะคะ คุณสามีชอบรสดีมากๆเลยนะคะ ถ้าทำอาหารถ้าไม่มีรสดีก็ไม่อร่อย นะคะ
And put some fish sauce.
ก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป
Fish sauce.
ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ
You want black pepper? No.
แล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ใส่เส้นลงไปผัดเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ใส่พาสลีย์ลงไปนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ
ใส่พริกหวานลงไปนะคะ มีอะไรก็ใส่ค่ะเพื่อนๆ เปิดตู้เย็นเจอผักอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ได้ทั้งนั้นค่ะ
นั้นก็ปิดฝานะคะเพื่อนๆ รอให้สุกอย่างเดียวเลยค่ะ โอเคป๊าป๊า can you say something?
<laughs> We just made delicious looking uh, Thai and Italian pasta together because we put some uh, best ingredients from Thai cuisine and Italian cuisine and made this pasta. Next time you make it and enjoy it.
โอเคนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานอาหารเที่ยงก่อนนะคะ วันนี้เมนูพาสต้ากุ้งค่ะ สไตล์แบบอิตาเลียนแล้วก็ไทยผสมกันนะคะ
Thai and Italian together.